ฟาร์มเฮาส์อบใหม่ทุกเช้า
สวัสดีครับ ฟาร์มเฮาส์ครับ
ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตา หอมนุ่มฟูเด้งทุกเช้าอร่อยถูก
ฟาร์มเฮาส์ลุคใหม่ส่งความสุข หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน
โอ้โห ร้านนี้ทำไมขายดีจัง
ก็พี่ใช้ซันวาเล่
โอ้โหชิ้นเป๊ะ อร่อยเป๊ะกำไรเป๊ะ
ซันวาเล่ใครๆก็ติดใจความเป๊ะ
เป๊ะ ต้องลอง
เมื่อเริ่มมีเสมหะ ใช้แนกลองละลายเสมหะ เม็ดฟูแตกตัวเร็ว ด้วยตัวยาอะเซทิลซิสเตอีน 600 มิลลิกรัมแนกลองเม็ดฟูละลายเสมหะ อย่ารอให้เป็นหนักแนกลองจากเยอรมนี
กะทิอัมพวา กะทิแท้100%ขาว เข้มข้น หอม มัน กะทิอัมพวา ขาวข้น หอมมัน คล้ายกะทิคั้นเอง
ไม่สบายปะเนี่ย
ตัวร้อนนิดเดียว
ไม่ต้องฝืน ชั่วโมงนี้ต้อง Car for Cash พร้อมใช้
อนุมัติค่ะ
รับเงินไวสุดใน 1 ชั่วโมง
Car for Cash เขาโอนเงินให้แล้ว
Car for Cash พร้อมใช้ รับเงินไวสุดใน 1 ชั่วโมง
สมัครเลย
อันตะวันที่ตามฟ้าไทยเมนูไหนๆก็ไม่เค็มโดดก็จะมันตัวก็จะที่ใจอร่อยทุกเมนู ใช้ผงปรุงฟ้าไทยไม่เค็มโดด